ที่2/2ด้วยนะคะที่ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยนะคะป.3 ป.4 ป.5 ป.6 สงสัยจะลืมครูประจำชั้นเก่าแล้วล่ะนะ ไม่มาอุดไม่มาดูน้องเลยตัวเองก็เคยเป็นเด็กมาก่อนนะ น้อยใจแล้วนะ ตอนตัวเองแสดงนี่โอ้โหเด็กป.1 มานั่งเป็นแถวนะเต็มสนามเลย เวลาน้องแสดงไม่มีใครมาดูนะมันเป็นไงเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้รอแป๊บหนึ่งเด็กป.1 ต้อง คุณครูต้องไปช่วยจับนะมันยังเล็กอยู่ ยังเล็กอยู่ ไม้โล่งๆเลยไม้โล่งๆเลย ลองไปดูข้างหน้าที่เข้าท่าหรือยัง เด็กก็ให้เวลานิดนึงเด็กยังเล็กอยู่ไงเพิ่งจะ6 ขวบกันเท่านั้นเองป.1 ก็เหมือนคล้ายๆกับปูใส่กระด้งอะเนาะ ใครยังไม่เคยสอนป.1 ก็จะรู้ โอเคปะ ครูกัญญาพอใจยังคะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวก็จะมีโฆษกประจำห้องเรียนทุกคนทุกชั้น ต่อไปนี้
ค่ะมาซื้อตุ๊กตาแปลงร่าง10 บาทค่ะ นักเรียนป .6/1 ทุกคนมาที่เต็นท์การแสดงด่วนค่ะต้องเรียกมาต้องเรียกเด็กมา นักเรียนป .6/1 ทุกคนมาที่เต็นท์การแสดงด่วนนะคะป .5/1 ป .6/1 3/1 เร็ว ครูป้อมปล่อยเด็กป .6 มาก่อนเลยนะคะมาดูน้องๆก่อนลูก
ขอบคุณนะที่เห็นว่าเราน้อยใจ
ผู้ปกครองค่ะเดินออกประตูนะคะอย่าลืมแวะเวียนผ้าห่มนะคะนักเรียนป .6 มาเลยนะคะ ครูนับ1 2 3นะคะไม่มานะคะไม่มีเทคนะคะตอนบ่าย1น้องๆอยากแสดงให้นักเรียนดูนะคะเพราะว่าคุณครูจะให้นักเรียนเก็บภาพน้องๆดีมากแล้วค่ะป .6 เริ่มมาครูป้อมขาเป็นป .6 ยังไม่มีการแจกของขวัญเนาะครูป้อมเนาะให้เด็กๆดูการแสดงก่อนนะคะป .6 มายัง ให้เวลาน้องจากเวทีแป๊บนึงด้วยนะคะ ที่ป .4 ที่ป .3 ที่ป .5 มาเลยค่ะมาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะคุณหญิงขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะขอบพระคุณนะคะ โอ้เดี๋ยวพี่จะมาแล้ว เดี๋ยวพี่จะมาดูน้องมั่งแล้วโอ้ยตอนตัวเองป.1อ่ะคนมาดูเยอะไง นะ ต่อไปนี้เป็นการแสดงของชั้นประถมปีที่1/3ให้ชื่อชุดว่าโอ้โหบางกอกผู้ควบคุมการแสดงคุณครูกัญญาแสงพจน์กับคุณครูทิวามีมาก ขอบคุณค่ะขอเสียงประมือหน่อยค่ะ ต่อไปให้โฆษกประจำห้องเรียนครับยกมือ ไหนคนไหนครับโฆษกประจำห้องเรียน คนไหนครับ ขอสองคนเลยอ่ะ มาสองคน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชลันพัฒน์แสงคำดีสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชลันพรแสง หนูเป็นตัวแทนของชั้นประถมศึกษาปีที่1/3จะมาแสดงชุดโอ้โหบางกอก เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
ตบมือให้หน่อยนะโอ้โหเยี่ยมมากเลยโอ้โหบางกอกพร้อมนะอ้าวเปิดเพลงเลยค่ะ ขอเสียงตบมือดังๆเลยค่ะโอ้โหโอ้โหบางกอกเมื่อวานนี้ วันนี้สวยกว่า